สวัสดีตอนเช้านะครับ นักเรียนป .3 เราอยู่กันใน English Online Class สำหรับ Primary 3 หรือประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเอง วันนี้เราจะมาต่อกันจากคาบที่แล้วนะครับจำได้ไหมคาบที่แล้วเราถึงที่หน้า 26 กันใช่ไหมครับ เรื่อง by เรื่อง on ว่าเราเดินทางยังไง เราไปยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาอยู่กันในหน้า 27 นะครับ นักเรียนวันนี้เราจะไม่เรียนเนื้อหากันเยอะ เพราะเราจะเล่นเกมกัน เราจะเล่นมินิเกมกันนะครับ ก็คือดูจากในรูปได้เลย เนี่ยเขาให้เราโยงเส้นใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตอบว่าเขาไปด้วยรถอะไร หรือเขาเดินทางไปยังไง แล้วเขาไปที่ไหน ก็จะมีสถานที่อยู่ แล้วก็เราก็ต้องตอบใช่ไหมว่าเขาไปยังไง ไปสถานที่ไหน ไปยังไง นั่นเองครับ โอเค เรามาดูข้อแรกกันก่อนในตัวอย่าง Where is he going? Where จำได้ไหมครับ where คืออะไร WH question คือคำถาม where ถ้าถาม where ก็ต้องตอบคืนด้วยสถานที่ เพราะ where มันถามหาสถานที่ใช่ไหมครับคำถามคือ where is he going? เขากำลังจะไปที่ไหน คำตอบคืออะไร เราลองลากเส้นตามถนนดูนะครับ ตุ๊ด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 คืออะไร คือเขาคือ factory อันนี้คือโรงงานเห็นไหมครับ มีปล่อง มีปล่องอยู่แล้วก็มีควันลอยออกมา ก็คือ He's going to the factory. He's going to the factory จำได้ไหมครับ เพราะว่า factory คำนี้ถึงมันจะเขียนว่า factory แต่พออ่านจริงๆ จะให้มัน fluent จะให้มันดูดีดูอินเตอร์ เราก็ต้องอ่านว่า factory factory มันจะชื่อรีนะครับ factory นั่นเอง โอเค แล้วเราถามต่อคำถามที่ 2 How is he going there? How is he going there? แล้วเขาไปที่นั่นยังไงอะ How ก็คือยังไงหรืออย่างไรใช่ไหมครับ WH question เช่นเดียวกัน there ก็คือที่ไหน he เห็นไหมครับ เป็นผู้ชายก็ใช้ he นะครับ ก็ตอบได้ว่า he's going by bus นี่ he's going by bus เพราะว่าอะไร เขาไปด้วยรถประจำทาง รถโดยสารประจำทางหรือรถบัสนั่นเองนะครับ เห็นไหมเขาเดินเขานั่งรถไปตู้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 ก็จะถึง factory แล้ว โอเคครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อที่ 2 หรือเด็กผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงจำได้ไหมใช้ she ใช่ไหมครับคำถามก็คือเหมือนเดิมเลยคำถาม where is she แต่ไม่ใช่ he แล้วนะ เป็นคราวนี้เป็น she นะครับ Where is she going? Where is she going? She's going to อะไร เขากำลังไปไหน ดูซิหล่อนกำลังไปไหน ไป store store คืออะไรครับ store ก็คือร้านค้านั่นเอง อาจจะหมายถึงห้างก็ได้ หรือร้านค้าหรือร้านขายของก็ได้ เราก็จะตอบได้ว่า She's going to the store.
She's going to the store เห็นไหมครับ เขาไปยังไง เขาไปไหน เขาไปห้างไปร้านค้า แล้วเขาไปยังไง How she's going there? How is she going there? หล่อนไปที่นั่นยังไงอะ How คืออย่างไรใช่ไหมครับ ตอบว่า she's going on foot ก็คือเดินไปนั่นเอง ไปด้วยเท้าเดินไปจำได้ไหมครับ by and on ครับที่แล้วที่สอนกันไว้ อันนี้จะเป็นการเล่นเกมแล้วเราก็จะได้ทบทวนสิ่งที่เราเรียนกันไปในคาบที่แล้วนะครับ โอเค แล้วมาต่อกัน ข้อนี้จบแล้วเห็นไหม ง่ายๆเลยครับ She's going to the store. She's going on foot ก็คือหล่อนกำลังไปที่ห้างสรรพสินค้าหล่อนเดินไปนั่นเอง รูปที่ 3 ครับ ผู้ชายคนนี้ เห็นไหมครับ ผู้ชายขับรถอยู่ แอนแนนแนนขับรถอยู่รถสีแดงของเขา เขาไปไหนดูตามถนนเลยเดินตามถนนตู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 อึ้งมาถึงอะไร bakery bakery จำได้ไหมครับ bakery คืออะไร bakery ก็คือร้านขายขนมปังนั่นเอง แล้วคำถามเราจะว่าไง Where he going? Where's he going? เขาจะไปที่ไหน เราก็จะตอบได้คล้ายๆกับอันนี้เลยเหมือนกันเลย He's going to the bakery. He's going to the bakery ก็คือเขากำลังไปที่ร้านขายขนมปังนั่นเองเห็นไหมครับ เราต้องอย่าลืมลากเส้นนะครับ นักเรียนว่าที่ไหนไปที่ไหน แล้วเขาไปยังไง How is he going there? How is he going there? เห็นไหมคำถาม ถ้าเป็นผู้ชายก็ he เป็นผู้หญิงก็ she นะครับ เน้นย้ำไว้อันนี้ โอเคคำตอบก็คือ he's going by car เห็นไหมครับ He's going by car ก็คือเขาขับรถไปเขาไปด้วยรถยนต์รถส่วนตัวนั่นเอง by car โอเค เรามาดูกันรูปที่ 3 ต่อครับ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังปั่นจักรยานอยู่ปั่นจักรยานใช่ไหม แล้วตามทางไปไหนทางที่เขาไปเดินปั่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 นไปที่คลินิก คลินิก คืออะไรครับคลินิก ก็คือสถานพยาบาลนั่นเองเหมือนแบบคล้ายๆโรงพยาบาลขนาดเล็กเป็นคลินิก หรือเราจะเรียกทับศัพท์ส่วนใหญ่เขาจะเรียกทับศัพท์ว่าคลินิกกันไปเลย เราก็จะถามได้ว่า Where is he going? Where is he going? เขาไปที่ไหน ก็ตอบได้ว่า He is going to the clinic. He is going to the clinic. เขาไปที่คลินิกเห็นไหมตามถนนเลย แล้วถ้าเราถามต่อว่า How is he going there? How is he going there? แล้วเขาไปที่นั่นยังไง แล้วเขากำลังไปที่นั่นยังไงล่ะ ก็จะตอบได้ว่าอะไรครับ He is going by ไม่ใช่ by bus แล้วคราวนี้จะเป็น by bike by bike หรือจะใช้คำว่า bicycle ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคำว่าจักรยานจะใช้คำว่า bike หรือ bicycle ก็ได้ไม่ผิดนะครับเรามาต่อกันในรูปที่ 5 เลยครับ เห็นไหมครับเขาผู้หญิงคนนี้อยู่บนอะไร อยู่บนรถแท็กซี่ รถโดยสารนั่นเอง รถแท็กซี่ก็คือรถยนต์โดยสาร รถแท็กซี่นั่นเอง เราเรียกทับศัพท์ไปได้เลยว่ารถแท็กซี่นะครับ โอเค ดูตามถนนเลยเขาไปถนน ถนนนี้พาเส้นนี้พาเขาไปไหนครับ ไป repair shop นั่นเอง repair shop คืออะไร ก็คือโรงซ่อมรถหรือร้านซ่อมรถนั่นเองครับ เห็นไหมรถจอดอยู่ repair ก็คือแปลว่าซ่อมแซมนั่นเองครับ หรือเราจะใช้อีกคำหนึ่งจำได้ไหมที่ครูสอนเราไปในคาบแล้วว่า garage garage คืออะไร คือโรงรถหรือโรงหรือร้านซ่อมรถนั่นเองครับ แปลว่าโรง แปลว่าร้านซ่อมรถก็คือจบไปเลย ถ้าพูดว่า garage ก็คือเขาจะรู้เลยว่า อ๋อ ร้านซ่อมรถนั่นเอง โอเค แล้วคำถามก็คือ where is she going? Where is she going? หล่อนไปที่ไหนอ่ะตุ๊ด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  She's going to the repair shop. She's going to the repair shop หรือ she's going to the garage ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ โอเค แล้วคำถามต่อไปว่า how is she going there? How is she going there? แล้วหล่อนไปที่นั่นยังไง เขาไปยังไงครับ แท็กซี่ใช่ไหม แล้วก็จะตอบได้ว่า she's going by taxi. She's going by taxi เห็นไหมครับ เขาหล่อนไปด้วยรถแท็กซี่เพื่อไป repair shop or garage นั่นเอง รูปสุดท้าย ดูนะครับ เขานั่งอยู่บนอะไร รถไฟใช่ไหมหรือ train เขานั่งอยู่บนรถไฟแล้วนี่ ทางรถไฟ railway พาเขาไปไหนครับ พาไปออฟฟิศเห็นไหมมีคำเขียนว่าออฟฟิศอยู่ออฟฟิศคืออะไรออฟฟิศก็คือสำนักงานนั่นเองนะครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมที่ครูเคยสอนพวกเราไปคำถามคือ where's he going? Where's he going? เขากำลังไปที่ไหนคำถามคำตอบที่เราก็ตอบได้ว่า he's going to the office. He is going to the office คือเขากำลังไปที่สำนักงานนั่นเอง to the office ก็คือไปสำนักงานกำลังไปสำนักงานนะครับ แล้ว how is he going there? อันนี้ครูจะถามพวกเรา แล้วจริงๆ ถ้าเราอยู่ในกันห้องเรียนครูจะเป็นคนถามใช่ไหมครับ แล้วพวกเราก็จะเป็นคนตอบมาให้ครู แต่นี้ต้องเรียนออนไลน์ครูก็เลยต้องตอบให้พวกเราฟัง โอเค how is he going there? แล้วเขาไปที่นั่นยังไง เราก็จะตอบได้ว่า he's going by train เห็นไหมเพราะเขานั่งรถไฟอยู่ He's going by train ก็คืออยู่บนรางรถไฟกำลังจะไปที่ออฟฟิศนั่นเองหรือสำนักงานนั่นเอง โอเค หมดแล้วสำหรับหน้านี้ sorry เหลืออีกหนึ่งอันข้างล่าง อันนี้จะเป็นคำถาม จริงๆ ครูต้องเป็นคนถามพวกเรา แล้วพวกเราก็จะตอบใช่ไหมว่าเราไปโรงเรียนกันยังไง How do you go to school? พวกเรามาโรงเรียน พวกเราไปโรงเรียนกันยังไงหรอ ใช่ไหมครับ Or how do you go to the park? เราไปสวนสาธารณะยังไง How do you go to the store? เราไปห้างกันยังไง อ่ะ เดี๋ยวครูจะตอบของครูให้เราดู How do you go to school? ถ้ามีคนมาถามครูอย่างนี้ ครูจะตอบว่า I go to school by car. เพราะครูขับรถไปใช่ไหมครับ ครูขับไปด้วยรถยนต์ ครูจะตอบว่า I go to school by car นั่นเอง แต่ถ้ามีคนมาถามครูต่อว่า How do you go to the park? How do you go to the park? แล้วเราไปสวนสาธารณะยังไง ครูจะตอบว่า I go to the park by bike. I go to the park by bike ก็คือครูปั่นจักรยานไปสวนสาธารณะนั่นเอง เพราะว่าจะได้ออกกำลังกายด้วย get exercise ออกกำลังกายนั่นเองครับ ต่อมา How do you go to the store? How do you go to the store? แล้วคุณไปห้างยังไงหรือร้านค้ายังไง ของครูครูจะตอบว่า I go to the store by motorcycle. I go to the store by motorcycle คืออะไร motorcycle ก็คือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นั่นเองครับอันนี้เป็นตัวอย่างของครูนะครับของนักเรียน นักเรียนก็ดูแล้วก็เอาไปเขียนตามได้นะครับ ว่านักเรียนไปด้วยยังไปโรงเรียนยังไง ไปสวนสาธารณะยังไง หรือไปห้างสรรพสินค้ายังไงครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเราเรียนกันเล็กน้อยเป็นการเล่นเกมเหมือนที่ครูบอก จะได้ให้เรารู้ว่าถ้าเขาถามอย่างนี้เราจะตอบยังไง ถ้าเราไปที่นี่เราจะบอกเขายังไงนั่นเอง โอเค ถ้างั้นวันนี้จบแล้วครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน Have a good day. Bye.